สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Epic Cursor นะฮะ เคยได้ยินปะเอ่ย Epic Cursor โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะคะ อะไรวะ แบ็กก่อนได้ปะ อะไรอ่ะ อ๋อให้หลบเหรอคะ โอเคไป โอเคค่ะ ให้หลบนี่นะ ดูเหมือนเราหลบ อ๋อ หลบ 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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันนะ โอ้โห สนุก สนุก เดี๋ยวใหม่อีกรอบนะคะ Get ready พร้อมหรือยัง โอ้ครั้งนี้นะต้องให้ได้20ค่ะ พร้อมยังคะ โอเค พร้อมแล้วนะ โอเค ก็มีเกมใหม่มาให้เล่นด้วยนะคะ สนับสนุนโดย Magic พร้อมหรือยัง โอเคค่ะ ต้องให้ได้20นะครั้งนี้ โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ โอเคค่ะ เจอกันต่อคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย